สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับ ก็คลิปนี้ก็ยังเดินไฟรถอยู่ครับ วันนี้ก็จะเดินในส่วนของไฟใต้ครับ ไฟใต้รถ แล้วก็จะไปไหนละ มีโวลต์มิเตอร์ครับ อันนี้ก็เกยใจครับโซลาร์เซลล์ครับ จริงสั่งมา2ตัวนะทำตัวหามาเจอครับ ไปไหนมาหูละ เดี๋ยวจะลอง หลอดไฟให้พอครับ มันอาจจะบดแจ้งครับ เพราะว่า แบตมันมาเต็ม 12 โวลต์ครับ ตอนนี้มันเหลือแค่ 10 โวลต์ อันนี้เป็นไฟเบรกครับ นี่เป็นไฟเลี้ยวครับ หันก็นี่ น่าจะหันอยู่เนาะ หลอด LED มันน้อยครับ มันมีแค่2 4 6 8 มีแค่8ตัว อันนี้เป็นไฟท้ายครับ นี่เป็นไฟเบรก ไฟท้าย นี่เป็นเบรกครับ มันจะแจ้งกว่ากันน้อยเดียวครับ ไฟใต้กับไฟเบรก แทบจะไม่ต่างกันเลย แจ้งกว่ากันน้อยเดียวครับ สีขาวไฟถอยครับ แต่คงยังไม่ได้ต่อครับ สีขาว ตัวนี้ก็ เช็คผ่านไปแล้วครับ เดี๋ยวเหลือตัวหนึ่ง ยังไม่ได้เช็คเลย มาทดสอบตัวที่สองครับ โอ้โหมันจะออกก่อนนะ เริ่มจากไฟมันอย่างนี้ไฟเลี้ยวก่อนครับ ออกอยู่นะ ไฟเลี้ยวเสร็จก็ เป็น ไฟ ใต้ก็แล้วกัน ไฟใต้ออกอยู่ครับ แล้วก็ไฟเบรกครับ ไฟเบรกนี่จะแจ้งกว่าไฟใต้น้อยหนึ่ง แล้วก็เป็นไฟ ถอยครับ มันใหญ่อยู่นะมันใหญ่ดีครับแต่เรื่อง ความสว่างนี่ มันบ่ค่อยสว่างเท่าใดครับบ่ค่อยแจ้งเท่าใด หันว่ามันถูกครับก็เลยซื้อมาลองพอ มันตกหนึ่งอันกี่บาทอัน100 กว่าบาทเนาะ แต่ถ้าซื้อของที่มันมีจำนวนหลอด นักกว่าเนี่ย มันก็จะแจ้งขึ้นสว่างขึ้นแต่มันก็แปลงขึ้นครับ <laughs> นี่ตามหลักเลย อันนี้เหมือนกันครับ ที่ซื้อแยกนี่อันตีไปอันละ100ครับบ่รวมค่าส่ง นี่จำนวนหลอดมันนักครับ มันน่าอาจจะเปลี่ยนครับ เพราะว่าจะอีมันจะหันชัดกว่าเนาะ มันแจ้งกว่า แต่มันก็แปลงครับ ถ้าคิดเป็น ชุดเนาะชุดอย่างชุดไฟใต้มันจะมี3ดวง ก็300ครับ300นี่ข้างเดียวนะสองข้างกับปาไป600ครับเฉพาะใต้ ไฟใต้อย่างเดียว แต่วันหน้าก็ค่อยเปลี่ยนครับอันนี้มันแตกครับนี่ กระจกมันแตกแต่เรื่อง ไฟออกบ่ออกนี่ก็ออกอยู่นะ เดี๋ยวก็จะเดินไฟแล้วครับ เดินไฟเสร็จก็คงจะเอาปิกบ้านเพราะว่ายางมันยางจะอ่อนข้างหนึ่งครับยางหลัง จอดนี่จอดสวนนี่มันบ่มีจีเติมลมครับ บ่มีปั๊มลม เอาไปแปลงขาจับตัวไฟใต้ตัว วันนี้อาจจะใช้ลวดมัดห้อยไปก่อน แล้วก็ไปแปลงขาจับที่บ้านครับ ทำขาจับไฟใต้ดีๆหน่อย เดี๋ยวมันจะตกหายครับ มันก็ดีกว่าบ่มีไฟท้ายแบบส่งสัญญาณอะไรอย่างสักอย่างเลย ก็ถือว่ายังดีครับ <laughs> บ่ได้สั่งมาขว้างครับ สั่งมาใช้ได้อยู่ มีไฟออกอยู่ เดี๋ยวก็จะลองต่อแล้วครับ เดี๋ยวจะเดินไฟจากขั้วบวกมา ไฟที่จะต้องเดินก็จะมีไฟท้ายพ่วงเข้ากับสปอตไลท์ไปเลยครับ ขั้วบวกของตัวนี้ ตัวไหนละ เส้นไหน ไฟใต้เป็นสีน้ำเงินครับ เส้นนี้ ก็จะใส่กับขั้วบวกของไฟสปอตไลท์ครับ เวลาเปิดสปอตไลท์ปุ๊บ มันก็จะแจ้งพร้อมกันเลย หน้าก็แจ้ง หลังก็แจ้งครับ ประมาณนี้ ใช้สวิตช์ตัวเดียวในการควบคุม ไฟเบรกนี่คงบ่ต่อครับ เพราะว่ายังบ่ได้ซื้อสวิตช์มาต่อกับเบรกแต่ก็จะมีไฟเลี้ยวครับ ไฟเลี้ยวสีเหลือง ก็ไฟเลี้ยวสีเหลืองครับ สีเหลืองเป็นไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวก็จะเดินขั้วบวกเข้ามารวมกับตัวสวิตช์ครับ ไปรวมกันเลย นี่ก็เหมือนกันครับ ขั้วบวกเดินเข้าไปหาสวิตช์ตัวไฟเลี้ยวครับ งานมันบ่หนักครับ แต่มันยุ่งครับ <laughs> เหื่อบ่ได้ออกแต่มันยุ่งครับ ยุ่งยากยุ่งยาก ก็เดี๋ยวจะใส่ตัวโวลต์มิเตอร์ไปตัวครับ วัดกระแส จะได้บ่ย่ำคันเร่งแฮงล้ำครับ เดี๋ยวไฟจะเกิน แต่มันก็มีแผ่นชาร์จเข้ามาช่วยนะครับ ใส่ไปเผื่อไว้ ใครฮู้ว่าตอนที่รอบที่เราย่ำคันเร่งไปช่วงไหนครับที่ไฟมันนิ่ง ก็จะใส่ไปวัดกระแสไฟไว้เฉยๆครับ มันบ่ได้มีแบตนะ มันก็เลยต้อง ต้องวัดดูว่ารอบประมาณไหนกระแสไฟมันนิ่งครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมี ตัวสวิตช์ไฟมันเหลือครับ นี่ก็ถอดออกมา เดี๋ยวจะลอง มันเหลือสปอตไลท์อยู่ตัวหนึ่งครับเดี๋ยวจะเอาใส่ เป็นโคมไฟด้วยกัน ใส่ตัว นี้ครับ ใส่ไปหนึ่งตัว แต่ก็จะแกะเอาตัว โฟมตั้งหลังนี่ออกครับเพราะว่ามันแตกไปละก็จะใจแค่กระจก ตรงหน้าครับกรองแสง ก็ประมาณนี้ครับงานวันนี้ เดี๋ยวไว้มาติดตามกันในคลิปต่อไปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ